สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ กันตนา กางเกงผ้าอ้อมเบบี้เลิฟเพลย์แพน กุลิโก เนสกาแฟ 3 in 1 ไลปอนเอฟ น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน นมข้นตราพาเลต เภสัชสกินไลท์เทนนิ่ง โฟโมส เสนอ ช่วงเด็กจี้สนับสนุนโดยกางเกงผ้าอ้อมเบบี้เลิฟเพลย์แพน
สวัสดีครับ วันเสาร์สบายๆแบบนี้พบกับเราสองคนได้ในรายการจ้อจี้ครับ
จอจี้ค่ะ
มาแล้วกันดั้มของผมงดงามเหลือเกินน้ำตาจะเล็ดจะร่วงหนีบเข้าไปให้อีก 2-3 ใบเขาให้ เฮ้ยหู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  แล้วจะตกอกตกใจกันทั้งนั้นนะนั่นแน่ขำเขาด้วย
เอาตังค์กันไปมั่งเปล่า
แน่มีมาเคลียร์ด้วย ว้ายฟันปลอมทั้งอันเลย ไอ้เต้ไปหมูทอดของฉันเจอ
มันจะตายไหมเนี่ย
ปาฏิหาริย์คนมีเขา เอาแบบเห็นจะจะเห็นจริงๆยมบาลตัวเป็นๆ
เราหมดอายุขัยแล้ว มาถึงช่วงเด็กจี้กับกางเกงผ้าอ้อมเด็ก Baby Love Play Pants กันแล้วครับ
เอามาดูเลย ทำอะไร ทำอะไรพี่ ท่าเยอะท่าแย่จริงๆนะพี่รู้ตัวไหมเนี่ย
กำลังจะบอกว่าเด็กจี้ของเราวันนี้เขาจะพาเราไปบุกโรงลิเก
โอ้โหกระเทือนเลย
แต่เขาจะไปทำอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ เด็กจี้วันนี้ขอเสนอเด็กกระทุ่มแบนเขาเขียนจดหมายมาบอกผมว่าเขาเป็นพระเอกลิเกรุ่นจิ๋วโหตั้งแต่ชยามิชัยนะก็ยังไม่เจอพระเอกรุ่นจิ๋วจริงๆสักคนไหนพระเอกอยู่ไหน
สวัสดีครับ
หวัดดี จิ๋วจริงว่ะไปไหนกันดีแล้วพระคุณ
ไปเล่นลิเก วันนี้ไปเจอไปขึ้นเวทีจริงเลย
เคยขึ้นมาเยอะละ
ไม่เคย เรื่องแรกเรื่องแรก
แล้วทำไมไม่เล่าให้หมดล่ะไอเราก็นึกว่าเล่นมาเยอะแล้วอยากจะเล่นลิเกทำไมเนี่ยตัวแค่นี้
อยากได้ตังค์จับแม่ยกเยอะๆอยากได้ตังค์จับแม่ยกเยอะๆ
ฝันไปทีอะฉันขึ้นเวทีได้7 ขวบยังไม่เคยได้สักพวง เฮ้ยฟังฉันบ้างเอาเฮ้ยเดี๋ยวสิเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยไปแล้วเอาหยิบชุดเฮ้ยไม่ฟังเฮ้ยไม่พูดอะไรก่อนเล่า แม่ขึ้นนั่งเรียบร้อยเอาไปไหนอีกแล้วปะโถเอ้ย อ๋อ ลืมของแล้วนั่นอะไรนั่นน่ะ
นี่กระเป๋าแต่งหน้า
นั่นมีกระเป๋าแต่งหน้าของตัวเองด้วยนะ
เอาลืมนี่หมดหลอดเลยนะเอาลืมนี่หมดหลอดเลยนะ
ไม่กลัวไม่หล่อด้วยเอาวะดูพร้อมเอาไงเอากันไปก็ได้ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย โหงานใหญ่เว้ยไฟพรึบๆเลยอะ ว้าวไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่ใช่งานเล็กๆนะมันเป็นงานใหญ่ไม่ใช่งานเล็กๆนะมันเป็นงานใหญ่
รู้แล้วไม่ต้องมาคุย
เดี๋ยวกันแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวกันก็อยู่บนนั้น
เหรอโลใหญ่เบ้อเลยอะ
พอในการเล่นนะคนดูก็จะมาเพียบเลย
เพียบอะไรแล้วเขามาดูลิเกเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายมั้งนายยังไม่เคยขึ้นเวทีเลยใครก็จะมาดูนายว่าแต่ลิเกคณะใหญ่ๆเงี้ยนายติดต่ออะไรเขาไว้บ้างหรือเปล่าวะเฮ้ยนายจะไปไหนจะเล่นเลยเหรอ เล่นมันทั้งร้านนี่เลยอ้าวเดินเข้าร้านของเล่นเฉยเลยยังไม่ได้เล่นลิเกเลยนะทำไมจะซื้อของเล่นแล้วเหรอ
ต้องเอาพลังใจต้องเอาพลังใจ
ได้พลังใจมาถุงหนึ่งแล้วไปเล่นลิเกเลยไหมนึกอยู่เหมือนกันว่าขึ้นเวทีครั้งแรกมันจะได้เรื่องอะไรไปติดต่อเวทีเขาก่อนเลยไหมเฮ้ยตะกันไปไหนวะหายไปกับงานวัดแล้วเฮ้ยกัน
ขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึงขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึง
ยังไม่ทันดังเลยขอเวลาส่วนตัวด้วย โอ้โหถึงกับแวะนั่งระบายสีการ์ตูน แล้วก็ระบายทั้งตัวด้วยเฮ้ยไปเล่นลิเกก่อน
หนูขอเล่นแป๊บนึงได้ไหม หนูขอเล่นแป๊บนึงได้ไหม
ไม่ได้ พอแล้วครึ่งคืนก็ไปแล้วยังไม่ได้เล่นลิเกเลยว่าแล้วอย่าไว้ใจเด็กจี้
ได้เร็วไม่ได้หรอได้เร็วไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไปขึ้นเวทีเล่นลิเกเดี๋ยวนี้เลยผมน่ะเกรงเหลือเกินว่าคณะลิเกเขาจะยังไม่รู้เรื่องว่าแต่คนนี้จะขึ้นเวทีเขาอะ นายติดต่ออะไรเขาไว้บ้างหรือเปล่าเนี่ยลิเกเขาคณะใหญ่นะเว้ยเขาก็ต้องมีพระเอกมีเนื้อเรื่องการแสดงอะไรของเขาอยู่แล้วจะมามั่วๆเล่นอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะไล่เอาไหมนั่นเขางงกันทั้งคณะเลยนะน่ะแล้วตากันดั้มก็หาหัวหน้าคณะจนเจอขอเขาดื้อๆตรงนั้นเลยล่ะครับ
ได้ลูกได้ นะทำสวยๆนะร้องเพราะๆนะลูกนะตั้งใจเลยนะลูกนะจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะลูกนะ
เดชะบุญ หัวหน้าคณะเขาใจดีเขาเลยอนุญาตให้ขึ้นเวทีเขาได้แถมยกพรรคพวกมาช่วยเด็กจี้ผมกันใหญ่เอาแต่งหน้า ใส่มงกุฎซะแล้ว อ้าวตกลงมาเล่นเป็นนางเอกแล้วเรา
เล่นไปพระเอก เล่นไปพระเอก
โกงอะไรล่ะก็ไม่รู้นี่ก็เห็นใส่ที่คาดผมแล้วในระหว่างแต่งหน้าทางฝั่งดนตรีเขาก็มาบอกให้ร้องให้ฟังหน่อยเขาก็ไม่มั่นใจในกันนะเขาก็เซาซีให้ซ้อมให้ฟังหน่อย
สองทั้งวันเดี๋ยวเสียงกันแห้งสองทั้งวันเดี๋ยวเสียงกันแห้ง
ตะกันพระเอกดังๆเขายังไม่กล้ากับนักดนตรีอย่างนี้เลยแล้วเขาก็หาว่าตอนเนี้ยร้องไม่เป็นเท่านั้นแหละ
มันดันร้องเป็น เรียนดีๆเถอะเรียนดีๆเถอะ
เฮียต้องหยุดมีเรื่องนักดนตรีซะแล้วจะไหวไหมเนี่ยไปเร็วรีบแต่งรีบขึ้นเถอะถ้าละเสียวไม้ละนาดจะมา
แรงเกินไปเจ็บ แรงเกินไปเจ็บ
เอาบ่นช่างแต่งหน้าเขาอีก จบจากช่างแต่งหน้าได้นักดนตรีมาอีกแล้ว
เฮ้ยลูกการเป็นตุ๊ดเหรอวะเฮ้ยลูกการเป็นตุ๊ดเหรอวะ
เปล่า
เฮ้ยเขาแซวเขาแซว
เอาของผู้หญิงมาคาดหัวทำไมอ่ะ
หาเรื่องเยอะเนาะหาเรื่องเยอะเนาะ
โกรธว่าโกรธว่าตำหนิเขาอ่ะมีเรื่องกับดนตรีไม่หยุดอย่างนี้เดี๋ยวตอนนายออกไปเล่นลิเกเขาไม่ตีให้ก็ได้เงียบกริบกันถึงก็วังเวงบ้างล่ะไปแต่งตัว
ว้าว
ฮ่า ดูไม่ดีแล้วเว้ยเฮ้ยเร็ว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 แล้วหน้าตีเลยก่อนพระเอกจะหลับ เอาให้เร็วให้เร็วเร็วเฮ้ยรีบแต่งรีบเล่นเดี๋ยวพระเอกหลับดูสิเขาเดือดร้อนกันทั้งคณะแล้วเนี่ยยืนยันว่าง่วงแน่ว้ายแต่งเลยแต่งเลย เอาโพกผ้า เอาโพกเพชร ว้าวดูมีแววว่ะ ดูสิดนตรีก็ต้องรีบตีหัวหน้าคณะต้องรีบมาออกแขก แต่งตัวก็ยังไม่เสร็จกลัวพระเอกจิ๋วจะหลับซะก่อน เอาละโว้ยเสร็จแล้ว ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเอาโว้ยจบเพลงนี้ออกแล้วแล้วพี่หัวหน้าคณะเขาก็มาปลอบ ตื่นเต้นนะก็ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มสิครับยิ้มสิครับยิ้มแบบเนี้ยยิ้มหล่อๆแบบเนี้ยแต่ครับนี้แห่ เฮ้ยยิ้มไม่ใช่แยกเขี้ยวอย่างนั้นถ้าคนมันตื่นเต้นนะ อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า คุณผู้ชมจะได้พบกับน้องกันศิษย์จ้อจี้จะได้ขึ้นเวทีเล่นลิเกที่เขาใฝ่ฝันเป็นครั้งแรกในชีวิตโอ้โหผมน่ะตื่นเต้นแทนเขาว่ะ ออกแล้วครับใครวะน่ะกันตัวใหญ่ไปไหมเฮ้ยแล้วพระเอกจิ๋วฉันล่ะ ตื่นเต้นอยู่นี่ เจ้าของคณะก็ต้องออกก่อนเราจะได้ออกแล้วจะได้ออกแล้ว มาแล้วกันดั้มของผม ว่าเหลือเกินน้ำตาจะเล็ดจะร่วงแพ้กันที่ไหนพระเอกจิ๋วของฉันไม่มีแพ้เลยสาบานได้ขึ้นเวทีลิเกครั้งแรกไหนจะชุดไหนจะท่าลำ เยี่ยม เฮ้ยไม่ยกเรียกไม่ยกเรียก เอาเขาจะไปรับอะไรของเขาไม่ต้องตามไม่ต้องตาม นั่นไปยืนน้ำลายหกอยู่นั่นขึ้นครั้งแรกยังไม่ได้หรอกดูเขาไว้เป็นประสบการณ์แล้วกันเอ้ย
ไม่รู้จะมีลูกกระดอนหรือเปล่า
เฮ้ยได้อ่ะเป็นแผงเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเด็กผมได้มาลัยเด็กผม
สงสัย
นั่นแน่ ฮะ ฮะฮะมีเด็กเป็นแถวด้วยตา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 ยคุณผู้ชมย้ำนี่เป็นการขึ้นเวทีครั้งแรกของเขาจริงๆไม่ใช่แค่2แถวมี3แถวเลยอ่ะไม่ใช่ของเขานะไม่รู้แม่ยกเตรียมมาให้ใครอ่ะ แต่พอเห็นตะกันด้ามลิเกจิ๋วเท่านั้นแหละยังไม่ทันได้ร้องสักแอะวิ่งพรวดมาคล้องกันแล้วอ่ะ ให้รู้กันไว้ให้รู้กันไว้ของเขานะ2แถวเองของเรามีถึง3ประเดี๋ยวร้องจะเป็นยังไงยังไม่รู้เดี๋ยวดู เฮ้ย ถ้าจะขายขี้หน้าแล้วละมั้ง เฮ้ยหลงตั้งแต่คำแรกเลยอ่ะเฮ้ยไม่ยกนี่อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของเขา ได้มาแค่นี้ก็ฟุกเต็มที่แล้ว แต่ขอโทษของตะกันดำ ลิเกจริงถึงก็หน้าแตกขอโทษของเด็กผมครับ เอาได้แล้วกลับไปร้องต่อสิยืนรออะไรล่ะอ๋อ รอมาเพิ่ม คุณพระมีมาเพิ่มด้วยหนีบเข้าไปให้อีก 2-3 ใบเขาให้ โอ้โห นั่นไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับเดินมาไม่ขาดสายผมรับรองไม่มีเตรียมไม่มีจัดฉากไม่มีหน้าม้าจริงๆชื่นใจ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมหมดแล้วตะกัน เฮ้ยมีเว้ยบ้าจริงตะกันดั้มความภาคภูมิใจของพี่บอกไปสินี่ออกรายการอะไรอยู่ ชื่นใจจริงๆนี่เขาชอบตะกันกันจริงๆนะครับเต็มคอเลยอ่ะ อุ้ยไม่ใช่น้อยๆนะคะเป็นหมู่เป็นเหล่าเลยนะคะ
คนดี
ใช่
พี่เหนียวพี่เหนียว
วงแตกแล้วกันเฮ้ยนี่นัดมุกกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่บอกกันเลยพอได้มาลัยหนักๆเข้าเลยโชว์เพลงอีกสักเพลงหนึ่ง
อ้าว หยุดทำไมอ่ะ
พักแป๊บพักแป๊บพักสักครู่เดี๋ยวค่อยมาชมกันใหม่มีเด็กกว่านี้เยอะ
สักครู่ค่ะ
นั่นนะนั่นแน่ถามเขาด้วย
ไปมั่งหรือเปล่า
มีมาเคลียร์ด้วย ไอติมเป็นสเต็ก ไอติมเป็นหมูทอดทองคัตเตอร์เหมือนมากอะคน
รายการจ้อจี้ขอเชิญเด็กที่มีแววจี้จี้หรือมีเรื่องดีๆมาโชว์ส่งรูปถ่ายที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ประวัติอายุความสามารถพร้อมแนบชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์ส่งมาตามที่อยู่นี้ตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ10242
อย่าช้าอย่าช้าเอามาดูเลย
ได้เลยจ้ะโอ้ยถูกใจขนาดนี้ไปชมกันต่อเลยครับ นี่นัดมุกกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่บอกกันเลยพอได้มาลัยหนักๆเข้าเลยโชว์เพลงอีกสักเพลงหนึ่งเผื่อ แล้วระหว่างที่ร้องเพลงเกิดกางเกงหลุดครับตัวโจ๊กของคณะก็หวังดีมาใส่ให้แต่น้องกันคิดว่า มาตังฉันเหรอเฮ้ยไม่ใช่เขามาใส่กางเกงให้ ยังมีระแวงยังมีระแวงลองไปเขาใส่กางเกงให้เขาไม่ได้มาเอาตังค์นายโอ๊ยตอนนี้ โอ้โหเบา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 โอ้ยชอบอกชอบใจคว้าไอแพดมาถ่ายนะคิดดู อ้าว ไปไหนนะจบแล้วเหรอเล่นแค่นี้เหรอ
ไปไหน มานี่ก่อนขอสงสัยต้องหัวตอนเรียนเองเลยต้องหัวตอนเรียนเองเลย
จะเอาตังค์มาเก็บก่อนว่างั้นเฮ้ยงกชัดเจนเลยว่ะอะไรแล้วก็เลยมันจบก่อนสิแล้วค่อยมาเก็บตังค์ก็ได้งกกว่าตอนนี้ อ๋อเราแหวกตัวโจ๊กเมื่อกี้สิแล้วออกไปเล่นต่อ เฮ้ยตกอกตกใจกันทั้งนั้นนะนั่นแน่ขำเขาด้วย
มาทำอะไร
มีมาเคลียร์ด้วย เขาไม่ได้เอาฉันเห็นอยู่เฮ้ยมาใส่เขาเล่นยึดเวทีเขาเลยเหรอบทก็ไม่มีแล้วเนี่ยขึ้นมาทำไมเอก เขาเผื่อจะได้มาลัยเพิ่มเขาก็เล่นของเขาไปตอนนี้ก็นั่งรอมาลัยไปไม่มีบทก็นั่งหน้าลอยอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่ง เฮ้ยไปได้แล้วบทแล้วไป ดูหงอยๆนั่นน่ะ โห คนดูเสียดายตะกันนั่นน่ะ แต่แค่นี้ก็ต้องขอขอบคุณลิเกคณะพนมเพื่ออำนาจ ที่ให้โอกาสเด็กจี้ที่มาขอเอาดื้อๆตรงนี้ให้เด็กจี้ได้ทำตามฝันได้เป็นพระเอกลิเกขึ้นเวทีจริงๆแม่ น่ารัก แต่มีเหตุเกิดหลังจากนี้ครับคุณผู้ชม แม่ยกทั้งคณะมายืนรออยู่หลังโรง นี่แค่เห็นครั้งแรกแม่ยกทั้งรักทั้งชื่นชมตามมากรี๊ดตามมากอดทั้งหอมทั้งปัดรักใครซะยิ่งนักเลยเรียกร้องกอดหอมกันไม่หยุด เฮ้ยคนนั้นเรียกคนนั้นเรียก
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
เออพอก็พออ๋อเขาง่วงเขาง่วง วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับแม่ยกพระเอกเขาง่วง แต่ยังไงก็ต้องขอฝากลิเกจิ๋วไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับกันดั้มศิษย์จ้อจี้
โหเก่งมากนะเด็กตัวเล็กนิดเดียวแต่เล่นลิเกได้เฮ้ยพี่จิ้มก็เป็นลิเกเก่า
ใช่
ทำไมถึงชอบลิเก
ไม่ได้ชอบลิเกแหละแต่ชอบแม่ยกมากกว่าเพราะว่าลิเกดังๆเนี่ยนะเขาได้คืนหนึ่งเป็นแสนๆเลยนะรางวัลเนี่ยเฉพาะแค่รางวัลเนี่ยนะ
เหรอ เป็นแสนเลยเหรอ
ว้า
โหต้องหัดเป็นลิเกซะละ เป็นได้นะอะทะเอิงเอิงเอิงเอ้ยอุ้ยขาสั่นเลยอ่ะกระเพื่อมเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว อาจารย์ อาจารย์เชื่อเป็นได้แต่ว่าเธอ
จะได้
หาเอาวิชาชีพอย่างอื่นให้คนอื่นเขาทำมาหากินบ้างจะแย่งทั้งหมดเลยเหรอ
นี่ก็แบ่งพื้นที่ให้พี่ยืนตรงนี้แล้วไง
เดี๋ยวพี่บวชให้แล้วกันอ้ำ
สัปดาห์หน้าค่ะมาช่วยค้นหานะคะว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงค่ะ
เรามาพิสูจน์กันดูครับวันนี้เวลาความสนุกสนานหมดลงแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ